เปิดโพสต์สุดท้ายดาราสาวชื่อดังก่อนพบดับในบ้านเศร้าพระเอกนางเอกร่วมงานศพจากกรณีช็อกวงการบันเทิงเกาหลีใต้ครับเมื่อสื่อต่างประเทศนะครับรายงานข่าวการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดังวัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างคิมแซรนโดยเธอนั้นถูกพบเสียชีวิตที่บ้านพักในกรุงโซลซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้รับแจ้งเหตุในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพร้อมกันนั้นก็อยู่ระหว่างการสืบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปขณะที่เพื่อนสนิทของนักแสดงสาวนั้นเปิดเผยว่าเธอนั้นได้พบกับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายทั้งคู่ได้พูดคุยกันถึงแผนที่จะกลับเข้าสู่วงการบันเทิงในหนังเรื่อง Guitar Man รวมถึงการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Kim Ah Im เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่มีการยืนยันหลักฐานใดๆของการเสียชีวิตเกี่ยวกับทางอาชญากรรมรวมถึงการตรวจสอบภายในบ้านก็ไม่มีสัญญาณการบุกรุกจากภายนอกทั้งนี้นั้นก็มีรายงานด้วยครับว่าเพื่อนสนิทให้ข้อมูลสรุปจากเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นกับดาราสาวนั้นพบว่าคิมแซรนนั้นเธอต้องต่อสู้กับโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงและเธอก็มีปัญหาด้านการเงินถูกต้นสังกัดเดิมนั้นยกเลิกสัญญาทั้งหมดทำให้เธอต้องเป็นหนี้หลายร้อยล้านวอนโดยกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาถึงดาราสาวก็ยังเป็นไปในแง่ลบจนยากที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติซึ่งสื่อเกาหลีใต้นั้นก็ยังได้รายงานบรรยากาศภาพงานศพของคิมแซรนซึ่งเผยให้เห็นคนดังไปร่วมแสดงความไว้อาลัยดาราสาวอย่างสุดเศร้าอาทิวอนบินนั้นซึ่งเป็นพระเอกคนแรกของคิมแซรนที่คิมแซรนนั้นเคยร่วมงานด้วยในตอนวัยเด็กกับภาพยนตร์เรื่อง The Man from Nowhere สองพันสิบ รวมทั้งนางเอกสาวอย่างฮันโซฮีนั้นเธอก็มาร่วมไว้อาลัยในพิธีงานศพนี้ด้วยขณะที่อินสตาแกรมของคิมแซรนนั้นก็พบว่าได้โพสต์สุดท้ายเป็นภาพของตัวเองผ่านอินสตาแกรมเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมซึ่งเป็นรูปที่สวมเสื้อสีดำใส่กำไลข้อมือรูปปัดหลากสีพร้อมกับระบุแคปชั่นอีโมจิหัวใจสีฟ้าหนึ่งดวงอีกด้วยโดยแฟนๆนั้นก็ได้เข้ามากดไลค์จำนวนมาก